สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูเอิญอีกเช่นเคยแล้วนะคะ ค่ะวันนี้นะคะครูเอิญนะคะจะมาสอนในหน่วยสาระแห่งสีสันนั่นเองนะคะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสาระแห่งสีสันนี้มีอะไรบ้าง พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สี สออีสี สีเป็นลักษณะของแสงที่ปรากฏแก่สายตาเรามีชื่อเรียกแตกต่างกัน เช่น สีแดง สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีม่วง เป็นต้น สีแบ่งออกเป็น2ประเภท ได้แก่ 1. สีที่เกิดจากธรรมชาติ 2. สีที่มนุษย์สร้างขึ้น เรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่าสีที่เกิดจากธรรมชาติมาจากอะไรบ้าง อย่างเช่น สีเขียวนะคะ มาจากใบเตย สีเหลือง ได้จากขมิ้น สีแดงได้จาก กระเจี๊ยบ สีฟ้านะคะ หรือสีน้ำเงินได้จากดอกอัญชันค่ะเด็กๆ สีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีสีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกเลย สีเทียน สีไม้ สีน้ำ สีโปสเตอร์ สีน้ำมัน สีฝุ่นค่ะ เป็นต้นนะคะเด็กๆ แม่สีมี3สีนะคะ ได้แก่สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง เรามาดูวิธีการผสมสีกันนะคะเด็กๆ จากที่ครู ได้บอกเด็กๆไปว่าแม่สีมีทั้งหมด3สีด้วยกัน มีสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลืองนะคะ มีใบงานแผ่นหนึ่งค่ะ คุณครูให้เด็กๆเนี่ย ผสมสีใช่ไหมคะ แล้วหาคำตอบ แล้วใช้ ดิน สีไม้ ระบายเป็นคำตอบลงไปใช่ไหมคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มทดลองจากสี เหลืองและสีน้ำเงินผสมกันนะคะ พู่กันนี้มันเลอะสีน้ำเงินก่อนนะ นี่นะ สีน้ำเงินนะคะ ผสมกับสีเหลือง เด็กๆดูสิคะ มันจะกลายเป็นสีอะไร สีเหลืองกับสีน้ำเงินผสมกันค่ะ เด็กๆรู้คำตอบหรือยังคะ เป็นสีอะไรคะ สีอะไรคะ สีเขียวนั่นเอง สีเหลืองกับสีน้ำเงินผสมกันกลายเป็นสีเขียว สีเขียว ต่อมาค่ะ เรามาดูค่ะ สีน้ำเงินกับสีแดงผสมกันจะได้สีอะไรคะเด็กๆเด็กๆลองดูสิคะ เริ่มเปลี่ยนสีหรือยังคะ ดูสิดูสิ ได้สีอะไรคะ สีน้ำเงินกับสีแดงผสมกันกลายเป็นสี ม่วงนั่นเอง มาดูสีต่อไปค่ะ คือสีแดงกับสีเหลืองนะคะ เด็กๆลองทายสิคะว่าจะได้เป็นสีอะไร เริ่มจาก สีแดงค่ะ ต่อไป สีเหลืองผสมสิคะ ใส่สีเหลืองเพิ่มไปอีก กลายเป็นสีอะไรคะเด็กๆ สีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ กลายเป็นสีส้มนั่นเอง สีส้มนะคะ ไม่ใช่สีแดงนะลูก เป็นสีส้มนะคะ เรียบร้อย ดูนะคะ ทวนกันอีกทีนะคะ สีเหลืองกับสีน้ำเงินผสมกันได้สีเขียว สีน้ำเงินผสมกับสีแดง กลายเป็นสีม่วง มาดูค่ะ สีแดงผสมกับสีเหลือง กลายเป็นสีส้ม
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับหน่วยสาระแห่งสีสันนะคะ เด็กๆสนุกไหมคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูเอิญก็อยากจะฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพตนเอง แล้วอย่าลืมส่งการบ้านครูเอิญด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ